พี่ปล่อยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง
โอ้เบสโคตรแรงเลย
อย่าเริงลง
นี่เสียงกลางสองแถวนะ แถวหนึ่งอยู่ด้านในนะ เสียงชัดมากเลยครับ เบสหน้าสองใบนะ เป็นสองดอก
อ้ายมันแค่คนธรรมดาบ่มีอิหยัง เจ้าสิเอาความหวังมาไว้กับอ้ายอีหลีบ่นาง ทางเดินชีวิตยังลำบากอยู่ทุกบาทย่าง ลาคำนางเจ้าตัดสินใจดีแล้วละบ่ เจ้าอายบ่น้อยามจับมืออายผู้ชายคนนี้ สู่มาหลายปีก็ยังพาหนีความจนบ่ได้ บืนบกบืนบาพาเจ้าดินลมดินตาย เจ้าก็ยังยืนยันสิเคียงข้างอาย พร้อมสิก้าวไป นำกัน เป็นยังบุญของอายหลายครั้งเด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดใหม่อีกทีก็จักสิมีสิหาไผดีคือเจ้าได้บ่
แหมเนียนมากเลยครับ
ก็เป็นยังบุญของอายหลายครั้งแล้วเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส ได้พ้อกันแล้วชาตินี้ก็จังแม่นเป็นอย่างบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้าลงมาให้ เป็น ยังบุญของอายคัก ยังขี่มอไซค์คันเก่าพาเจ้าตากแดดตากฝน อ้ายบ่มีรถยนต์ให้เจ้าได้นั่งตากแอร์เดินหน้า กับข้าวแพงแพงมีแค่ข้าวแกงริมทาง ลาคำนางเจ้าก็บ่เคยหวั่นไหวฮักกันมองใจ น้องว่า เป็นยังบุญของอ้ายหลายครั้งเด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดใหม่อีกทีก็จักสิมีสิหาไผดีคือเจ้าได้บ่ ก็เป็นยังบุญของอ้ายหลายครั้งแล้วเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส ย ได้พ้อกันแล้วชาตินี้ก็จังแม่นเป็นอย่างบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่ง
เอาสักนี้นะครับ
ครับผมโอ้ถือว่าเสียงดี เยอะเลยครับผม
เสียงได้ครับ ฮะ
เสียงดีเลยครับ
โอ้เสียงดีเลยกันครับ
ครับผมสุดยอดสุดยอด
เอาตะกี้ว่าดีตีครับตะกี้ดียัง
เรื่องของคนเท่าแก่ครับ
ตะกี้ก็สีทื่อๆนะ
เสียงมันจะออกเป็นปนๆไหม
แม่นแตะก้อนก็เสียงก้ลางบ่ค่อยหลายครับ
โอ โห
ทื่อๆอยู่
เสียงเบียดดังไหมครับตะกี้
สุดยอดเลย
ตะกี้แบบ
ตะกี้ก็ทื่อๆอึบๆอับๆอยู่นะ
คือบ่ค่อยออกมาครับ
แม่นครับ
บวมไหมเสียง
อ๋อ
คือว่าเป็นเสียงมันแบบแยกเฟสเป็นชัดสัดส่วนดีครับ
โอ้ ตอนนี้เบียดดังแล้วนะ
ขับดังครับถือว่าออกเป็นลูกดีเลย
เวียนนิ้วเลยเนาะ
อีกสี่แน่นอน
<laughs> กลางกับชัด
คือ
คมเสียงเป็นลูกเล่นที่แบบสุดยอดเลยครับตัวนี้
อ๋อ นี่พี่เปิดมันว่าพี่เป็นคนมือมีกันวะเนี่ย
ครับ
มือมิกมือมิก
ครับผมประจำทีมงานเก่งรถบ้านแล้วครับ
นี่วะโอ้ พาเบิ่งแหน่พารีวิวได้รีวิวนะครับ
ครับผมได้ครับ
นี่ เดี๋ยว
ครับ
ให้ผมแนะนำก่อน
ครับให้พี่บดแนะนำให้ผม
เดี๋ยวแนะนำก่อนเดี๋ยว เขา ขายรถยนต์
ขายรถยนต์มือสอง ประจำ เก่งรถบ้านนะครับผมอยู่นคร
เก่งรถบ้าน
ใช่ครับนครพนม
มีเฟซบุ๊กว่า
มีครับ Facebook เก่งรถบ้านครับเป็นเพจนะครับผม
โอ้
ครับ
เพจเก่งรถบ้านเลย
ครับแล้วก็เครื่องเสียงก็ติดต่อได้ครับตามเบอร์โทร
ถ้าซื้อรถนี่แห่ไปถึงบ้านเลย
ได้ครับผมถึงบ้านลูกค้า
โปรโมชั่น
แล้วก็โปรโมชั่น มีเยอะแยะครับมากมาย
เยอะแยะมากมาย
จากเก่งรถบ้านเลยครับผม
โอ้ครับ
ครับ
ว่าคือซื้อรถนี่แห่ไปส่งเลย
ได้ครับ
แห่
ไกลๆแล้วไปส่งหมดครับ
<laughs> นี่ครับเก่งรถบ้านก็จะมีรถแห่นะครับ
โอเคครับ
นี่มีรถแห่เดี๋ยว ก้อนอื่นนี่
ครับ
เราขยับตู้กลางออกมา
ของชุดบนโตหลังเบสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตู้กลางที่อยู่หลังเบส
ครับ
ขยับลงมา เทิร์นกัน
จะมาอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วแหลมอ่ะแหลมเอามาไว้บนป้าย
อ๋ออยู่ตรงนี้ได้ป่ะครับ
ครับอยู่ด้านหน้าเลยเพราะว่าแหลมมันอยู่ลึกเกินไป
ป้าย ได้ครับ
มันไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่
ครับ
ส่วนเบสก็อยู่ระยะเดิม
เท่าเดิมได้ครับแต่เบสนี้จะสามารถหมุนได้ครับ
ครับ อ๋อหมุน
ตัวนี้ทำเป็นจุดหมุนแล้วก็พร้อมตู้หลังก็หมุนได้ครับ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อน
อาจารย์นั่นคอร์สซื้อมาได้2
ครับ
ปีกว่าจะมีคนมาจูนให้เลย
ผมก็ว่าอยู่อันบ่มีผู้ใดตั้งค่าเลยอยู่
ครับ แม่นครับเก็บไว้อยู่นั่นแหละครับรออาจารย์มื้อนี้เลย
ค่าโรงงานเลย โอ้
ซื้อมานานแล้ว
ซื้อมาแล้ว
จนสีตกเบิดเหรอ
แมน
ครับ
ของเขาแก่หมดแล้ว
นี่ ก็จะมี เบส21 นิ้ว
ครับ21 นิ้ว ดอกใช้ของยังครับเท่าแก่ครับ ดอกของ
ดอก
ดอกกิ๊บ
ดอกกิ๊บครับ
อ๋อดอกกิฟ
กิ๊บ 21 นิ้ว2อะไรนะ2เลยนะ
ไม่เหล็กสองชั้นเนาะ
ไอ เขาเรียกว่าอะไร225อะไรเนี่ยอาจารย์
อ๋อดอกกิฟ
กิ๊บอะไรนะ
กิ๊บ
ไว้ห้าป่ะครับ
105ครับผม
โอ้
ตัวท็
นะครับประมาณ
ดอกก็ประมาณ 7-8 พัน
โอ้
ประมาณนี้ครับคิดด้วยครับแจ็ค
ดอกกิฟ นี่ครับก็จะมี ใช้ทับครับ
ครับครับผมครับ 9,400 โปร
นี่ครับ โอ้ข้าวบัญชีข้างละ
ข้างละ
กี่ดอก
2 ดอก
ข้างละสอง
ครับแต่ก็เป็นกลางก็เป็น
อันนี้
FA
FA
ครับ4 Channel ครับ
อ๋อ
แล้วก็ FA เหมือนกัน
แหลม FA แหลมบน
ครับ
นะครับแล้วเนี่ยครับอะตอมครับ
อะตอมสำรองครับ
เอาสำรอง
ขับกลางสำรองเอาไว้สำรอง
อันนี้ครับเนี่ยครับ
ต้นนี้แหลมสำรองครับผม
แหลมสำรองอ๋อ
สำรอง
นี่
จางโฆษณาขายรถยนต์ให้ด้วยเด้อ
มีราคาพิเศษไหมครับ
ราคาพิเศษครับ
ผมอยากได้ฟอร์ดแรปเตอร์ยักขั้นใช่ไหม มีป่ะครับ
เลตเตอร์มือสองยังไม่เข้าครับอาจารย์มันยังแพงอยู่นะ
ผมอยากได้อันดีเซลโฉมไหมเนี่ยไหม
ครับ
นั่นได้เขาป่ะ
ยังครับเดี๋ยว
แต่ก็อดใจไอ้V6บ่ได้เด้
โอ้ V6 แต่เครื่องใหญ่แต่กินน้ำมันจังหน่อยนะ
แต่แดกน้ำมันนะแดกน้ำมันนะ บ่กล้าซื้อนี่
เดี๋ยวมีมาเดี๋ยวมีมาครับ
บ่มี แค่เกิด
แต่ก็สั่งจองแล้วให้แกจัด
ว่าสั่งจองเลย <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบ่มีเงินจ่าย
ครับ ขี่ตัวธรรมดาแล้วก็
ขี่รถไฟฟ้าดีกว่า
ตัวนี้ประหยัดดีเลยครับ
ประหยัดครับ
ลองมาไก่
งาน
เดี๋ยวอาจารย์โฆษณาให้ด้วยครับ
ครับ นี่ครับ อย่างบูมิวสิกเก่งมิวสิกนี่ครับ
เก่งรถบ้านมิวสิก
เก่งมิวสิกซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสอง รับทำพรบต่อภาษีโอ้เอาเบิร์ดซูเนลตัวนี้
พรบภาษีตรอประกัน
ครับ
ซื้อรถมือนี้แถมรถแห่ครับแห่ไปส่งฮอดบ้านครับ
ครับ
ผู้ใดอยากได้รถครับ แห่ไปอย่างยิ่งใหญ่เลยขี่ตามรถสไลด์ไปเลย
ครับ
<laughs> นี่ หรือว่าที่จัดงานตอนแรกต่อก็ได้ครับ นี่รถแห่บริการนะฮะ รถแห่ก็คาราโอเกะป่ะครับ
คาราโอเกะก็ได้ครับ
เปิดซาวครับอาจารย์เปิดซาวเต้นนั่นแหละ
เปิดซาวเต้นหรือ
คาราโอเกะก็ได้ครับ
ซาว
คาราโอเกะก็ได้ได้หมด
ผม
ย้อนยุคก็ได้
อ๋
มีเวทีพร้อมครับผม
อ นี่เลย ครบวงจรครับเดี๋ยวไปเบื้องทางนี้ก่อน
ได้ครับ
นี่อันนี้เบสล้างก็6 ดอกนะครับ
ครับ ตัวนี้จะเป็น เทอร์โบเดี่ยวคู่หนึ่งแล้วก็อันนี้จะเป็นเทอร์โบคู่ครับ
อ๋อ เทอร์โบคู่กับเดียว
เทอร์โบอู้ของเอ็กซาวครับผม
ตัวนี้คู่
6 ดอก
หกใบครับหกดอกหกดอกหกดอก
6 ดอก เสียงกลางนะครับ
อันนี้
เป็นกลางตัว
ของ
พีครับพี
P Audio
P Audio
เล็กซอน
อ๋อ Nexon
อะไรเล็กซอนเล็กซอน
เป็นของอาจารย์น็อตครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเป็นของอาจารย์น็อต
นี่แหลมก็แยกออกมานะครับ
ครับแยก
แหลมในตู้ได้ใช้ไหมครับ
ไม่มีครับผม
อ๋อไม่มี นี่ครับ ไป
เครื่องปั่นไฟ
เบิร์ดโอ้เครื่องปั่นใช้กี่เคครับนี่
10ครับ 10K 3 เฟส
3 เฟสเลยปะ
ครับ
ของจูปิเตอร์
จูปิเตอร์
โอ้ นี่ครับ
เพิ่งจะมาใหม่ซื้อมาใหม่ ยังไม่ทดลองเลยลองงานแรก
โอ้ นี่เรามีเอา XL ไม่ได้ใส่เหรอ
ครับ
นี่ครับ นี่ควาดครับเป็นสีตกไปแล้วครับ นี่ควาดนะเพิ่งติดตั้งไว้นี่
2 ปีกว่าแล้วรออาจารย์ยังไม่เห็นมาสักทีเลย
โอ้ เพิ่งติดตั้งวันนี้นะครับ เบิดแล้วมั้งเอานี่ครับยังครับ ว่าเทคเนี่ย
สำรองครับอาจารย์
อ๋อสำรองไว้
สำรองครับ กันน็อกครับผมโปรเทค
นี่ โอ้ยมันออกดอกพี่เจ้าของไม่แพง
มีแต่ของเทพๆแล้วมึง
นี่ ของผมกัน
โฆษณาให้ด้วยครับอาจารย์
นี่นะครับ ติดต่อเพจเลยนะครับค้นหาเลยเก่งมิวสิกเก่งรถบ้านนะครับ
ครับ Facebook
อยู่
เก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์หรือเพจก็เก่งรถบ้านครับผม
นครพนม
อยู่นครพนมครับผมตำบล ดงขวางครับผม
นี่ครับ ตรงขวางนครพนมนะฮะ เอาโอเคครับ
อะไรครับ
เอาเลยครับเสร็จแล้ว